สองสีสวัสดีจ้า เล็บนิ้วโป้งใหญ่บ่ส่ำกันค่ะพี่น้อง น้องมีปัญหาแต่บ่มีปัญหาสำหรับทีม V I P Nails ค่ะพี่น้อง แวะมาค่ะ ผู้ใดมีปัญหาหน้าเล็บแบบนี้นะคะ พี่น้อง หายห่วงค่ะพี่น้อง อยากใส่รองเท้าสวยๆก็แวะมาค่ะพี่น้อง ในคลิปนี้สิต่อเล็บอะคริลิกค่ะพี่น้อง นี่ก็ก้อนแรกบันแรกเราก็เสริมหน้าเล็บออกมาก่อนค่ะ เพื่อที่จะให้เต็มโครงสร้างแบบนี้และใส่ฟอร์มได้ง่ายค่ะพี่น้อง นี่เทคนิคของการใส่ฟอร์มก็สิใส่ฟอร์มต่อเล็บไปเลยค่ะ ต่อเล็บมือไปเลยค่ะ <laughs> นะคะ พี่น้องทุกคนสิให้ทรงเอ่อฟอร์มแปลกๆแต่บ่มีปัญหาสำหรับการสร้างสรรค์ผลงานค่ะพี่น้อง นี่อันดับแรกบอลแรกไปก่อนค่ะพี่น้อง ตั้งโครงสร้างเป็นทรงเหลี่ยมค่ะพี่น้องลูกค้าสิเอาทรงเหลี่ยมหลังจากนั้นก็เติมอะคริลิกเข้าไปค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นว่าเล็บนี่มีปัญหาคือโครงสร้างเขาเอียงข้างหนึ่งเขาเบี้ยวข้างหนึ่งค่ะพี่น้อง แต่ว่าเราสิเติมอะคริลิกเข้าไปค่ะ เพื่อที่จะให้โครงสร้างได้ curve ที่สวยงามและดูธรรมชาติค่ะพี่น้องก๊อบปี้ความเป็นธรรมชาติแล้วก็ก๊อบปี้ให้ใกล้เคียงกับอีกทรงข้างหนึ่งค่ะพี่น้องที่เขาบ่ได้มีปัญหานั่นเองค่ะพี่น้อง แต่เล็บแบบนี้อยากสิบอกว่าเอ่อมาเติมแบบนี้ให้ได้สวยได้บ่ได้ค่ะ แต่ว่าโครงสร้างของเขาก็ยังคงอยู่ค่ะ ของเขาเป็นตั้งแต่ข้างในเนาะคะ แต่การสร้างแบบนี้ก็เพื่อที่จะให้เกิดความมั่นใจสำหรับลูกค้าที่แบบว่าอยากใส่รองเท้าสวยๆนั่นเองค่ะพี่น้องนี่เต็มโครงสร้างเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เติมเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นดัดทรงจักหน่อยค่ะ เต็มโครงสร้างแล้วแต่ว่าบ่ได้ทับหนังเดะค่ะบ่ได้อุดรูข้างเล็บค่ะ เรื่องความชื้นก็สิหายห่วงค่ะ อือ ถัดไปค่ะพี่น้องเล็บอีกข้างหนึ่งค่ะพี่น้องเล็บนี้บ่ได้มีปัญหาแต่ลูกค้าอยากเฮ็ดให้แบบว่าได้ curve สวยเหมือนอีกข้างหนึ่งได้เป๊ะปังแบบนี้ค่ะพี่น้องทาสีแล้วก็สิสวยหน้าตาใกล้เคียงกันค่ะพี่น้องใส่เล็บใส่รองเท้าอวดโชว์ได้เลยจ้า ผู้ใดอยากสวยอยากงามนำกันก็ทักเข้ามาได้จ้า